ครับผมจากร้าน Numusic นะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีสินค้าแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะก็วันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผม กระเป๋าอูคูเลเล่นะครับผมนะกระเป๋าอูคูเลเล่ soft case อย่างดีนะครับผมนะแบบหนานะครับผมนะ ก็จะตัวนี้ก็จะเป็นอูคูเลสำหรับอูคูเลเล่ไซส์ concert นะครับผมนะตัวใหญ่นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเป็น บุฟองน้ำอย่างดีนะครับผมนะหนานะครับผมนะกันน้ำได้ระดับหนึ่งเลยนะครับนี่ ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่ ข้างหน้าก็จะมีกระเป๋าใส่อุปกรณ์ด้วยนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะสะพายเดี่ยวนะครับผมมีที่หิ้วข้างๆด้วยนะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะสีดำนะครับผมนะ ของใหม่นะครับผมก็จะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา290 บาทเท่านั้นนะครับผมนะท่านไหนสนใจก็สามารถ ติดต่อ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกก็สามารถเดินทางมาซื้อกันได้ที่ร้านได้เลยนะครับ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะกระเป๋า อูคูเลเล่ไซส์ concert นะครับผมนะโอเคนะครับผมขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ